สมาคมชาวใต้ขอเรียนเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ สมาคมชาวใต้ค่ะอยู่ไหนคะเชิญเลยค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะมาอีกไม่อะไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะหนูก็หลายสมาคมเหมือนกันเดี๋ยวหนูยืนทุกสมาคม เชิญเลยค่ะตัวแทนนะคะมอบ ดอกไม้และก็ใครขอเป็นตัวแทนหนึ่งท่านนะคะกล่าวต้อนรับท่านกงสุลใหญ่สักนิดถ่ายรูปก่อนก็ได้นะคะ ค่ะขอเชิญตัวแทนหนึ่งท่านนะคะ
พี่พูด ครับครับครับเอาช่วยถือช่วยถือที่เอาเข้ามาเข้ามา
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เข้ามาเข้ามา
อันนี้นะคะ สมาคมชาวใต้แห่งรัฐนิวยอร์กนะคะ
ครับถือก่อนถือก่อน
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ขอเชิญตัวแทนกล่าวสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับผมสรสิทธิ์สศิธร เป็นบทของสมาคมแล้วก็รักษาการปีนี้นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านกงสุลใหญ่ด้วยนะครับ ที่ได้มาอยู่ที่นิวยอร์กกับพวกเราอีก4 ปี อาจจะไม่ถึง2 ปีเป็นทูตแล้ว 2 ปี 2 ปีไปเป็นทูตเถอะ นะครับ ครับ ครับอย่าลืมนะครับวันที่ 6 สมาคมชาวใต้เรียนเชิญท่านเปิดงานด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะปรบมือให้กับทางสมาคมชาวใต้อีกครั้งนะคะ
ครับบอกทางสมาคมยินดีนะครับยินดีต้อนรับท่าน ครับ เอาเนี่ยโอเค
สมาคมต่อไปนะคะ
ช่วยได้ทุกอย่างเลย
สมาคมอีสานแห่งรัฐนิวยอร์กค่ะสมาคมอีสานค่ะเตรียมตัวนะคะขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวขึ้นมาทางด้านนี้กล่าวต้อนรับท่านกงสุลใหญ่สักนิดหนึ่ง อันนี้ขอบอกว่าไข่พะโล้ the best in town <laughs> อันนี้การันตีค่ะการันตีเรื่องไข่พะโล้ ค่ะอีสานค่ะขอเชิญอีสานด้านนอกนี้ค่ะขอเชิญค่ะเดี๋ยวนะคะขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะอันนี้ขอถ่ายรูปเดี๋ยวนะสมาคมต่อไปนะคะสมาคมอีสานค่ะเอาครับมันไม่มีที่จะนั่นแล้วค่ะพี่อ่ะตอบแล้ว ค่ะสมาคมต่อไปนะคะสมาคมอีสานขอเชิญเลยค่ะสมาคมอีสานนะคะขอเชิญทางด้านนี้ค่ะสมาคมอีสานทั้งหมดด้านหลังมีไหมคะสมาคมอีสานเชิญเลย ค่ะแนะนำตัวแล้วก็กล่าวเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ดิฉันพนีโตวรานนท์นายกสมาคมอีสานนะคะ รู้สึกยินดี แล้วก็ ที่ท่านกงสุลใหญ่ได้มาประจำที่นี่
พูดเสียงดังอย่างนี้นึงนะคะ
จบละ
ค่ะ
ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่มางานอีสานนะคะเดือนกันยาค่ะ
เมื่อไหร่คะ
เราจะส่งจดหมายเชิญ
คุณน้องจดไว้นะคะเดือนกันยางานอีสานค่ะแล้วก็งานชาวใต้อาทิตย์หน้านะคะคุณน้องบอกสมุดผมยาวมากเลยครับจดไม่ทันแล้วครับ ค่ะงั้นถ่ายรูปนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือกับท่าน ตัวแทนสมาคมอีสานทั้งหมดนะ มีอะไรครับมีอะไรมอบอีกไหมคะมอบช่อดอกไม้ค่ะเชิญเลยค่ะ กล้องค่ะมองกล้องด้วย สมาคมต่อไปนะคะเตรียมตัวนะคะสมาคมชาวเหนือค่ะสมาคมชาวเหนือ ค่ะเดี๋ยวเราคงจะได้ฟังเสียงเพราะๆจากการร้องเพลงของท่านกงสุลใหญ่ใช่ไหมคะ เพลงอะไรคะเดี๋ยวจะไปเปิดรอไว้ <laughs> เพลงอะไรก็กระซิบได้ค่ะกระซิบได้ <laughs> สมาคมต่อไปนะคะสมาคมชาวเหนือค่ะเรียนเชิญทางด้านนี้ค่ะสมาคมชาวเหนือ เอาไมค์ตัวโน้นเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
สมาคมชาวเหนือนะคะ
สวัสดีครับ พวกเราในนามสมาคมชาวเหนือนะครับ อยู่ตรงนี้เอง <laughs> สวัสดีครับก่อนอื่นนี่ขอแสดงความยินดีกับ ท่านกงสุลใหญ่สมใจตะเภาพงศ์นะครับที่มารับหน้าที่ใน สถานกงสุลใหญ่ในนครนิวยอร์กนะครับ ในนามสมาคมชาวเหนือนะครับ ขอมอบดอกไม้ก่อน <laughs> แล้วก็ จะพูดถึงกงสุลใหญ่นะครับถ้ามีอะไรให้ ทางสมาคมชาวเหนือนะครับ ยินดีต้อนรับยินดีสนับสนุนเต็มที่ยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่นะครับครับในนามนะครับผมในนามรองประธานของชาวเหนือนะครับชื่อวรุณนะครับวรุณมหาพรหมนะครับ <laughs> ขอแนะนำตัวด้วยนะครับ
และวงบางกอกสามชา
ครับผมครับผมเนี่ยถึงว่า ขอยินดีต้อนรับท่านกงสุลใหญ่ครับครับ ครับผมครับครับผมครับ สมาคมชาวเหนือถ่ายรูปแป๊บหนึ่งมา
เอาเหนือหน่อยสิคะคุณวรุณเอาเหนือนิดนึง
เข้าใจไว้มาช่วยกันถ่ายรูปกันไว้หน่อยตัวเต้เหนือตัวเฮาหมูเฮาตัวกันกับท่านกงสุลใหญ่ครับ
โอเคโอ้สุดยอดปรบมือค่ะ สมาคมต่อไปนะคะสมาคมแพทย์ค่ะไม่ทราบว่ามีท่านใดเป็นตัวแทนสมาคมแพทย์ไหมคะ หมอชินค่ะหมอชินหมอไม่ยอมเลยค่ะคุณหมอชินขอเรียนเชิญจริงๆค่ะสมาคมแพทย์ค่ะสมาคมกอล์ฟ ให้ถือใครสักคน สมาคมแพทย์คุณหมอค่ะขอความกรุณาไม่เป็นไรค่ะตั้งกล้องไว้ตั้งกล้องไว้นะคะ ขึ้นมากล่าวนิดนึงค่ะคุณหมอเชิญเลยค่ะ นี่ไงปีเขาดูให้ค่ะขอเรียนเชิญคุณหมอชินนะคะนอกจากจะเป็นคุณหมอแล้วนะคะทุกงานถ่ายวิดีโอให้ค่ะแบบว่าต้อง คุณหมอนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะหมอ
หมอไหนคะ สมาคมแพทย์นะคะสมาคมแพทย์ซึ่งทราบมาว่าส่วนหนึ่งก็ไปแคมปิ้งใช่ไหมคะคุณหมอผู้ชงก็ฝากบอกมาว่าขอกล่าวต้อนรับท่านกงสุลใหญ่เพราะว่าติดภารกิจแล้วก็ไปพอดีงานมันชนกันก็ไปทางด้านโน้นแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีตัวแทนชมรมรักดนตรีไทยเชิญเลยค่ะ
โอเคครับขอยินดีต้อนรับท่านกงสุลใหญ่ครับ ก็ตอนนี้เหลือแค่สองคนอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะดีค่ะโหนี่ถ่ายก็ ถ่ายรูปตั้งนานแล้วค่ะหนูไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอนะคะดูเป็นช่างภาพมืออาชีพ
คุณหมอชินทัพวงศ์ค่ะ และภรรยาค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่แต๋วค่ะ ช่วยทุกศูนย์สมาคมไม่ว่างานอะไรไปถ่ายวิดีโอให้ตลอด คุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะเชิญเลยค่ะ
หมอสุการดาค่ะ ยินดีต้อนรับ
สมาคมต่อไปนะคะเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวสมาคมกอล์ฟค่ะไม่ทราบ มีใครเป็นตัวแทนพี่ไพโรจน์ค่ะพี่ไพโรจน์เนื่องจากว่าเราอยู่หลายสมาคมมากพี่ไพโรจน์มาเป็นตัวแทนสมาคมกอล์ฟหน่อยนะคะ สมาคมกอล์ฟ ไม่มีใครมาไม่มีใคร ยังมายัง มายังอ่ะ งั้นคุณเอ็ดดี้ก็แล้วกันคุณเอ็ดดี้กับพี่มาสองคนเลยค่ะสองคนเลย มาสองคนสมาคมกอล์ฟใครคะใครที่เป็นสมาคมกอล์ฟทางนี้เลยค่ะ announce เลยเอ็ดดี้เอาเลยค่ะ
เอ็ดดี้ก็ขอพูดแทนในนามสมาคมกอล์ฟนะคะ ปีหน้า รัฐนิวยอร์กจะเป็นสปอนเซอร์เป็น host ของการจัด Thai Interstate ใน Thai Interstate กอล์ฟนะคะ นักกอล์ฟไทยนะฮะกับสามีที่เป็นชาวต่างชาติ ทุกรัฐเลยค่ะ เกือบทุกรัฐจะมากันที่นิวยอร์ก เรา plan ไว้September Labor Day อะค่ะ September 3-4 ประมาณนั้นนะคะ สิ้นเดือนนี้เนี่ยวันจันทร์ที่ 31 เนี่ยนะคะก็จะมีคณะกรรมการเขาเดินทางมาที่นี่ วันที่ 31 กับวันที่ 1 กับ 2 เขาจะมาลองสนามนะคะ
กำลังคุยกันอยู่ว่าต้องไปซ้อมแล้ว
ค่ะค่ะทีนี้เขาก็ขอ support จาก สถานกงสุลด้วยนะคะ วันที่ 1 ที่ 2 จะมีคณะกรรมการมาประมาณ 20 คน อาจจะไปลองสนามจะไปดูสนามที่คริสตัลสปริงนะคะแล้วก็โรงแรมแล้วก็การจัดเลี้ยง แล้วก็ขอเชิญพวกเราชาวนิวยอร์กต้อนรับ คณะกอล์ฟคณะคนไทยนะคะบางคนเขาไม่ได้เล่นแต่เขามาจอยเกือบทุกรัฐค่ะ ประมาณ1,000 กว่าคนที่จะมานิวยอร์กปีหน้า Labor Day นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ก็ฝากข่าวไว้ท่านกงสุลเนิ่นๆนะคะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เดี๋ยวคงจะมีอีกหลายครั้ง
หลายสมาคมค่ะ
ก็ อย่างน้อยก็ เวลาท่านยิ้มนี่น่ารักมากนะ ดีมากเลย สมาคมกอล์ฟยินดีต้อนรับแล้วก็มีโอกาสมีเวลาไง เราไปออกรอบกัน นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะสมาคมต่อไปนะคะสมาคมนักธุรกิจและร้านอาหารไทยค่ะ ขอเชิญตัวแทนนะคะสมาคมนักธุรกิจและร้านอาหารไทย
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดี
แนะนำตัวด้วยค่ะ กลุ่มนายแอเวนิวค่ะที่เป็นเจ้าของร้านอาหารต่างๆขอเรียนเชิญทางด้านหน้านี้เลยค่ะเชิญค่ะ ทางด้านนี้เลยนะคะ
น่าจะมีอยู่หลายร้านนะ
ข้างหน้าค่ะ
นี่ร้านชื่อส้มตำเดอร์ค่ะ
ค่ะในขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกมานะคะกลุ่มนายแอเวนิวขอบอกว่าตะโก้กับวุ้นนะคะอร่อยไหมคะมาจากบ้านท่านกงสุลใหญ่นะคะเนี่ย
ขอเชิญไปที่ร้านบ้างนะ
ขอเสียงปรบมือขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวใครที่อยู่ข้างหลังเก็บไว้ให้ด้วยนะคะยังไม่ได้ลิ้มลองเลยตะโก้กับวุ้นมาจากบ้านท่านกงสุลใหญ่โอ้โห ปี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ยังเก็บไว้ยังเก็บแล้ว เชิญเลยค่ะ นักธุรกิจค่ะเจ้าของธุรกิจนักธุรกิจและร้านอาหารนะคะเชิญค่ะทางด้านนี้ค่ะ มีใครอีกไหมคะมีใครอีกไหมคะ
วันก่อนไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรร้านพาต้า
อ๋อร้านพาต้า
มีใครอีกไหมคะขอตัวแทนนะคะขอตัวแทนหนึ่งท่านกล่าวต้อนรับท่าน เอาเลยค่ะหนุ่ยแหละ หนุ่ยเอาเลยค่ะ
ไม่ได้เตรียมค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะนี่ชื่อหนุ่ยนะคะมาจากร้านส้มตำเดอร์นะคะวันนี้ก็
ส้มตำเดอร์ค่ะ
ขอ ค่ะก็ ขอเป็นตัวแทนพูดนิดหน่อยนะคะ คือที่ผ่านๆมาแล้วก็ ทางร้านอาหารเรานะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะจากสถานทูตขอโทษ
ใช่ค่ะ
สถานกงสุลใหญ่นะคะก็วันนี้ก็มาช่วยกัน ต้อนรับนะคะก็ มีของขวัญเล็กน้อยเป็นคุกกี้ที่อร่อยที่สุดในนิวยอร์กค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอ็นชื่อร้าน มีแถวนี้มีร้านไหนบ้างคะประกาศร้านตัวเองด้วยนะคะ
ฮะประกาศด้วยเหรอคะอ๋อ ชื่อร้าน At Nine ค่ะ อยู่บน Nine Avenue ระหว่าง 42 43 กับ Nine นะคะ ไม่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงใกล้ๆไทม์สแควร์นะคะ ถ้าใครว่างก็เชิญไปทานได้นะคะ
อันนี้ร้านชาวไทยค่ะ อยู่ควีนค่ะแอมเพิร์จ้ะ เออ ไปเชิญนะ
สวัสดีครับจิมมี่นะครับ ร้านอุดมไทยในบรุกลินครับ แล้วก็มีธุรกิจเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเช่านะครับรายวันนะคะแล้วก็มีบริการทัวร์พาคนไทยเราเที่ยว นะครับเปิดบริการเซลล์ ก็รถบริการสนามบินทั้งหมดที่เกิดว่าคนไทยใครไปใครมาสนามบินนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้บริการเราได้นะครับ คนไทยบริการคนไทยด้วยกันครับ
นะคะใครได้ยินไหมคะใครไม่มีรถเชิญนะคะเพราะคุณจิมมี่ท่านต่อไปคะมีร้านอะไรไหมคะ
ครับผม
แล้วก็แนะนำไปเลยค่ะ
อันผมร้านคนเหนือนะครับร้านลำดีไทยอยู่ที่บรุกลินนะฮะแถว วอเตอร์ฟรอนต์นะฮะใกล้ๆกับ อันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนครับ โอเคครับขอแนะนำร้านลำดีด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
ท่านต่อไปเลยค่ะคุณ
อยู่
บางกอกสามชาติ
ตอนนี้เล่นวงดนตรีประกอบสามชาให้ความสนุกสนานพวกพี่น้องชาวนิวยอร์กทุกคนคงเห็นหน้า และคุ้นเคยกันดีนะครับครับผมครับ
ค่ะท่านต่อไปเลยค่ะพี่เล็กรามาค่ะ
สวัสดีครับผมคุณเล็กรามาบริษัทส่งของกลับเมืองไทยนะฮะเรารับใช้พี่น้องข้าราชการแม้กระทั่ง
ฟัดหน่อยฟัดหน่อย ค่ะไมค์ค่ะไมค์พี่มนตรีค่ะไมค์ด้านโน้นไหม พี่
ฮัลโหลครับได้รับใช้พระราชวงศ์ตลอด ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะใครต้องการรถเดี๋ยวไปคุยกันข้างหลังใหม่นะคะ <laughs> ตรงนี้ นะคะใครต้องการรถติดต่อคุณจิมมี่ ข้างหลังเลยค่ะข้างหลังเลยค่ะใครต้องการดนตรีติดต่อคุณวรุณหรือติดต่อพี่มนตรี หมดยังคะ อ้าวคนนี้ค่ะแนะนำตัวคนใหม่เลยค่ะอาหารไทยคนใหม่
ฮัลโหล ฮัลโหลโอเคครับ พี่น้องชาวไทยในนิวยอร์ก ขอต้อนรับท่านกงสุลนะฮะพวกเรา กับ ฮัลโหลครับ ครับโอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อน
ท่านต่อไปค่ะน้องบาส ไม่ตัวนั้นเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านกงสุลก็ผมอะเป็นเชฟเก่าของท่านกงสุลฟาบิโอนะครับตอนนี้ก็ ทำเกี่ยวกับ catering รับจัดเลี้ยงซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ไปเพิ่งไปรับงานมาที่สเตแตนไอแลนด์นะครับแล้วก็รับทำอาหารส่งตามบ้านตามอะไรอย่างนี้ก็ กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ เดี๋ยวจะยังไงก็จะขอเชิญท่านไป ยังไงก็ฝาก ไปเปิดงานด้วยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังทำครัวอยู่แถวแถว แอสโตเรียครับก็เดี๋ยวกำลังถ้าเสร็จ ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเชิญ โอเคครับ
คุณหนองจดทันไหมคะคุณหนอง ต่อท่านต่อไปค่ะน้องกฤษ
สวัสดีครับน้องใหม่ครับ ร้าน Secret ไทย สวัสดีครับท่านกงสุลครับ Secret ไทยอยู่ตรง Secret จริง ๆ ครับ ต้องไปให้ถึงนะครับท่าน <laughs> สไตล์เวครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
มีใครอีกไหมคะ ไม่มีงั้นเราขอชมรมต่อไปนะคะ มีไหมคะ เบียร์ไวค่ะเบียร์ไวมาเลยค่ะ
เขาถ่ายรูปหมู่
เบียร์ไวเอายังพูดไม่จบกันยังมีคนเนี่ยเบียร์ไวอ้าว
เต็มบ้านเลยค่ะ มีเต็มบ้านเลยค่ะ มีเต็มบ้านเลย
ก็ <laughs> หลายปีแล้วค่ะ เป็นบุคคลแรก ๆ ที่เข้ามาทำธุรกิจนะคะที่นี่นะคะ ก็เลย จากคุณสุโชติปริวงศ์สามีนะคะ แล้วก็สุโชติเนี่ยตอนนี้ก็ไปเปิดตลาดที่ LA ก็เลยวุ่นไปวุ่นมานะคะ เราก็เลยเดี๋ยวบินไป LA เดี๋ยวบินนิวยอร์กนะคะ ทั้งหมดก็ 40 ปีแล้วค่ะ เราทำธุรกิจตั้งแต่เรามาเรียนหนังสือที่นี่นะคะ เรียนหนังสือแล้วก็เป็นคนแรกที่คิดว่าจะทำนู่นทำนี่ หัวสมองเนี่ยวุ่นตลอดเวลานะตอนนี้ก็แก่มากแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนก็ทำแทนนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ บริษัทปาริวงเทรดดิ้งค่ะ
และวันนี้เบียร์นะคะ อนุเคราะห์จากเบียร์สิงห์จากคุณพี่สุจิตราเหมือนกันนะคะ ทั้งเบียร์สิงห์ทั้งเบียร์ลีออน ค่ะชายลีออนชายถ่ายรูปนะคะกล้องอยู่ไหนคะเชิญเลยค่ะ ชมรมต่อไปนะคะ ชมรมรักรำไทยนะคะ ชมรมรักรำไทยค่ะ ถ่ายรูปก่อนค่ะ มีใครไหมคะชมรมต่อไปนะคะ ชมรมรักรำไทยค่ะ เชิญเลยค่ะ แนะนำตัวแล้วก็ กล่าวต้อนรับท่านสักนิดนึงชมรมรักรำไทยค่ะ เหลือสองท่านเองเหรอคะ มี สามท่านนะคะ
เปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้ว รักค่ะเขาบอกไม่มีอนุรักษ์
ก็มีความยินดี
อนุรักษ์หรือรักเนี่ยรักรำไทยอนุรักษ์
อนุรักษ์
ชมรมอนุรักษ์รำไทย
แห่งนิวยอร์ก
เดี๋ยว
เชิญเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะพี่
หลายบทบาทเลยเดี๋ยวมีตรงนู้น จดมาหมดแล้ว ขอเชิญเลยค่ะ
ดิฉันในนามชมรมอนุรักษ์ <coughs> รำไทยแห่งนิวยอร์กนะคะ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาส ท่านสมใจ ตะเภาพงศ์ กิจกรรมอะไรที่จะให้ทางชมรมได้ช่วยนะคะ ทางชมรมยินดีค่ะ ยินดีที่จะช่วยค่ะ
ชมรมนี่รวยทุกคนเลย
ไม่ แต่
พวกเรารำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวย
ยังย่อ
ทั้งนี้ทั้งนี้และทั้งนั้น ยังต้องอาศัยความช่วยเหลือจากทางสถานกงสุลค่ะเพราะว่าต้องไปรำต่างรัฐ หลาย ๆ รัฐหลังรัฐเพนซิลเวเนีย บอสตัน แล้วไปรำ represent Thailand ค่ะก็บางทีพี่นาก็ต้องขอ
อนุญาตได้แล้วพาไป
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็มีเท่านี้
ยังมีเพียบเลยพี่ ไม่ก็ได้ไม่หนูจะได้ให้มัน run ให้งานมันสมมติแทรกไปแทรกมาอะไรอย่างเงี้ยไม่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยยังมีอีกเพียบเลย สื่อก็ยังไม่ขึ้น ศูนย์ก็ยังไม่ขึ้น แล้วเดี๋ยวแนะนำหนูกะจะให้ทั้งทีมเขาขึ้นหมดเลย อะไรนะให้ทั้งทีมแล้วก็ ค่ะ ชมรมต่อไปนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปอย่าเพิ่งไปค่ะ ขอเชิญทางนี้เลยค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะมีคนอยากรู้จัก
จะกลับแล้ว
จากนั้นเลยค่ะรู้ว่าจะกลับอยู่แล้วต้องขอเชิญเลยค่ะ
ผมจะกลับแล้วนะ จะกลับอยู่แล้ว ครับสวัสดีครับผมพันเอกเทิดศักดิ์ใจอารีนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางทหารประจำคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสภานครนิวยอร์กนะครับก็ไม่ได้นำตัวนะเพราะว่าจะกลับอยู่แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดือนตุลาคมก็จะมีท่านใหม่มานะครับก็คงหวังคงจะได้เจอกันนะครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเสมากเลยค่ะ เสคนนี้น่ารักที่สุดเลยนะคะโอเคค่ะ
ครับผมขออนุญาตต้อนรับท่านกงสุลใหญ่ท่านใหม่สู่นครนิวยอร์กนะครับ ครับ
ส่งไหม ต้อนรับแล้ว
<laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ ผมไม่เคยไปที่อื่นนะหมายว่ามาประจำการก็มีที่นี่ที่แรกนะครับก็ไม่รู้ความเปรียบเทียบระหว่างคนไทยในรัฐอื่นๆ หรือว่าประเทศอื่นๆแต่ผมบอกได้คำเดียวที่นี่ทุกคนน่ารักมากนะครับ ครับขอบคุณครับ
อีกสองชุดเท่านั้นค่ะอีกสองชุด งั้นเดี๋ยวเราให้ท่านยืนอีกสักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> คณะต่อไปนะคะ คณะสื่อมวลชนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ สื่อมวลชน สื่อมวลชนค่ะ เราประกบเลยค่ะ เรายืนเราก็สื่อ พี่สูพี่คะพี่ไพโรธขอพี่ไพโรธเป็นตัวอาต๋องเชิญเลยค่ะอาต๋องสื่อมวลชนนะคะ ค่ะสื่อ นี่ค่ะ จากไหนคะนี่เป็นสื่อทั้งหมดค่ะ เรามอบให้ใครดีนะ พี่ไพโรจน์เหลือตองคะจะเป็นตัวแทน ค่ะ คุณวรรณคุณนามานี่ค่ะ พี่ค่ะ นี่คือสื่อทั้งหมด ตกลงอาตองหรือพี่ไพโรจน์ดีคะจะเป็นตัวแทนพี่ไพโรจน์เชิญเลยค่ะ อ่ะโอเคค่ะโยน เดี๋ยวเราโยนไมค์ขึ้นพี่เลยพี่ไพโรจน์
ครับ ก็ ครับ ก็เพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านกงสุลใหญ่มีประสบการณ์ในการเป็นนักข่าวมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าการสื่อสารระหว่างสมาคม กับท่านกงสุลใหญ่คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็อยากจะบอกท่านว่ามีสิ่งใดที่ทางพวกเราสื่อมวลชนที่จะ ยินดีรับใช้ที่จะเผยแพร่เกี่ยวเรื่องข่าวสารแล้วก็ ภารกิจทุกอย่างของสถานกงสุลใหญ่นะครับยินดีต้อนรับครับ
ขอทุกคนแนะนำตัวเองหน่อยนะคะค่ะนะคะอันนี้ท่านประธานเลยนะคะ <laughs> ดูแลทุกคนเลยนะคะค่ะ รัฐอะไรคะไม่ใช่รัฐอะไรที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
เอารู้แล้วเอาไอ้นี่ก่อนเลย
อ้าวทำไมมาแอดดี้ก่อน
คนสวยที่สุดค่ะ
แอดดี้นะคะดีเดลินิวต่างแดนแล้วก็ข่าวสด USA นะคะแล้วก็เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์
ด้วยกัน ก็ด้วยกันนะคะกับพี่เหมียว ในนามของ ชื่ออะไรนะ
Thai Voice และ Thai Good News ค่ะ